โอเค นี่ มีเบาะ Welcome Seat มาให้ด้วยนะครับสำหรับในรุ่น GT นะฮะ800,000 กว่าบาทมีเบาะ Welcome Seat มาให้
ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเท่านี้ก็พอ
ในส่วนที่มันแตกต่างไปเลยฮะจากในรุ่นของ Ultra นั่นก็คือกระจังด้านหน้านั่นเองนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะฮะโดยเฉพาะรุ่นนี้เป็นรุ่น GT ก็จะมีนี่เลย แถบสีเหลืองติดอยู่ตรงลิ้นด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีคำว่า GT อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำลาย Kevlar นั่นเองนะครับลิ้นด้านหน้าตรงนี้ ส่วนไฟหน้ายังคงเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น LED ส่วนทางด้านข้างเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำลาย Kevlar นะครับ ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะฮะก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับลายล้อตัวนี้ ยางจะเป็นยางจิตินะครับขนาด 215 50 R18 กระจกมองข้างจะตกแต่งด้วยสีเหลืองนะแล้วก็นี่มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องนั่นเอง ส่วนชายด้านล่างเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำลาย Kevlar ซุ้มคิ้วล้อด้านหลังเนี่ยก็เป็นลาย Kevlar สีดำเหมือนกัน ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์ตรงหลังคามาให้นะครับแล้วก็แน่นอนครับจะมีไฟเบรกอยู่บนสปอยเลอร์มาให้ด้วยตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องนะอันนี้ทะลุได้นะเพื่อให้ลมมันกดลงมานั่นเองนะครับสำหรับสปอยเลอร์ด้านหลังนี้ทางด้านข้างนี้เนี่ยก็จะมีคำว่า GT ติดอยู่ shark fin ก็มีมาให้ด้วยทางด้านท้ายรถก็มีคำว่า Ora ติดอยู่นะครับแล้วก็มีคำว่า Good Cat Melody ติดอยู่นะฮะส่วนอันนี้เห็นเด่นชัดมากเลยก็คือคำว่า GT สีแดงนั่นเอง ที่สำคัญ GWM ส่วนกันชนด้านท้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากในรุ่น Ultra นะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น GT นะครับ diffuser ด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยสีดำลาย Kevlar แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีเหลืองแบบนี้ด้วยดูเด่นสะดุดตาพอชาร์จไฟเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าซ้ายรถนะครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เบาะนั่งเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น GT ก็จะมีสัญลักษณ์ GT ติดอยู่ตรงหัวเบาะตรงนี้นะทั้งคู่เลยนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะเป็น Alcantara นะครับเบาะคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้านะเบาะคนขับปรับได้6ทิศทางส่วนเบาะข้างคนขับปรับได้4ทิศทางที่สำคัญที่รองนั่งตรงนี้เนี่ยมีลมเย็นเป่ามาให้ด้วยและใครนะฮะที่เป็นคนขี้เมื่อยนั่งรถแล้วเมื่อยเขามีเบาะนวดได้ด้วยนะปรับระดับได้ถึง3ระดับด้วยกัน พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้นะครับ multifunction เหมือนกันนะฮะส่วนแดชบอร์ดต้องบอกเลยว่านะครับเป็นหนังกลับนะตรงนี้เนี่ยก็สัมผัสนุ่มเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะแซมด้วยเป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้จะเป็นช่องแอร์ นี่ดูจอมาตรวัด กับจอตรงกลางนั้น เหมือนจะเป็นอันเดียวกันเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็น Type A มาให้ด้วยนะฮะนี่อยู่ตรงนี้ Type A ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แว่นตาเก็บแว่นตานั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะฮะเปิดทางด้านหน้า ตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดม่านบังแดดบนหลังคานั่นเองนะครับกดปึ๊บ นี่เปิดได้สุดไปถึงด้านหลังเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดหลังคา panoramic sunroof นั่นเองครับ กดปึ๊บ หนึ่งทีก็จะแง้มไว้แบบนี้กดไปอีกก็จะเปิดแบบนี้เลย เนี่ยเปิดสูงสุดได้แค่นี้นะฮะก็ถือว่าเยอะนะ โอเค ในส่วนของพื้นที่โดยสารด้านหลังเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็ legroom เนี่ยก็ประมาณนี้เหลือแค่นี้นะแล้วก็สามารถที่จะสอดเท้าไปข้างใต้ เบาะด้านหน้าได้ด้วยนะฮะเบาะด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็มีเอาไว้แบบใส่เอกสารอะไรต่างๆได้ แผงประตูนะตรงนี้ก็เป็นแบบ วัสดุขึ้นรูปเป็นแบบ hard นะฮะไม่ใช่เป็นแบบ soft ตรงนี้ก็นุ่มหน่อยนึงตรงนี้ก็นุ่มหน่อยนึง มีลำโพงมาให้อยู่ตรงนี้ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ พนักพิงหลังเนี่ยต้องถือว่ามุมองศาถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกันนะไม่ได้ตั้งชันมากเกินไปนะครับแล้วก็หมอนรองศีรษะเนี่ยก็มีมาให้ แต่ถ้าเกิดเรานั่งตัวตรงๆเนี่ยหัวก็จะติดด้านหลังนี้นะครับอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดนั่งตรงๆอ่ะนั่งตรงๆให้ดู พิงไปนี่หัวก็จะติดแบบนี้นะต้องซอฟๆถลายก้นลงมาหน่อยนึงก็ประมาณนี้ก็โอเค เบาะรองนั่งก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แข็งและก็ไม่ได้นุ่มเกินไป ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็น USB Type A มาให้ด้วยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่านั่งโดยสารได้นะสำหรับ2คนผมว่าสบายๆเลยแหละ มันก็ไม่ได้ตีบตันอะไรนะสำหรับกระจกเนี่ยด้านข้างนะฮะก็ดูโปร่งดีแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะลงมาบังหน่อยนึงนะเนี่ยแต่ก็โอเคนะเอาไว้พิงแบบเวลาเราหลับแบบนี้เนี่ยส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเปิดออกมาก็แน่นอนครับเป็นที่อยู่ของพวกชุดปะซ่อมแม่แรงอะไรต่างๆนะยางรั่วหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบชุดปะซ่อมมาให้ไม่น่าจะมีเป็นยางอะไหล่มานะ ส่วนในรุ่นของ GT นะครับประตูท้ายเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้านะฮะก็แค่เอาขาไปแหย่แบบนี้ ปึ๋ง นี่เห็นไหมประมาณสัก2วินาทีเนี่ยมันก็จะเปิดมาแล้ว ถือว่าโอเคนะราคา 800,000 เนี่ยมีประตูท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ 60-40 เช่นกันตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่วางของได้แบบกระจุกกระจิกนะครับแต่สามารถถอดออกได้เวลาเราจะพับเบาะ ก็เวลาจะพับเบาะเนี่ยก็ดึงตรงนี้ไปนะฮะดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงไปแบบนี้เห็นไหมนี่ก็จะพับได้แบบนี้นะครับ เนี่ยพับได้ประมาณนี้พับเป็นแบบ 60-40 นั่นเองนะครับส่วนกล่องนี้ติดรถมาน่าจะเป็นนี่ Vehicle to Load จริงๆด้วย V2L นั่นเองเป็นปลั๊กนะฮะเอาไว้เชื่อมต่อกับรถเอาไว้เป็นแบบว่าไปปิกนิก อยากจะใช้ไฟอย่างเงี้ยก็เชื่อมต่อจากรถได้ใช้กับพวกพัดลมอะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นขุมพลังนะฮะของทางด้าน Ora Good Cat GT นั่นเองครับที่เห็นอยู่ตรงกลางนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นั่นเองนะน้ำฉีดกระจกโอเค น้ำมันเบรกโอเค ตรงนี้เนี่ยให้ผมเดาดูนะ น่าจะเป็นสลักนะครับ ใช่หรือเปล่า อันนี้เดาดูนะ เอาไว้ดึงเนี่ยเวลาไอตัว ที่ชาร์จเวลาชาร์จแล้วมันดึงไม่ออกเนี่ยก็คงให้ดึงตรงเนี้ย ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือ Ora Good Cat ในรุ่น GT นั่นเองนะครับ ด้านนอกภายในการขับขี่ก็ทำมาให้ดูแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็สรุปเลยนะครับว่าทั้ง 2 คลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปการขับขี่แล้วก็คลิปภายในภายนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ได้ยืดยาวมากนะครับ เพราะว่าคนนั้นไม่ชอบดูอะไรยาวๆถูกไหม ก็เนี่ยนะฮะใครที่สนใจนะครับสำหรับ Ora Good Cat ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น Ultra หรือว่าในรุ่น GT ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะเกี่ยวกับในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองครับแบตเตอรี่มีโรงงานอยู่แล้วพูดอีกรอบหนึ่งก็ได้แบตเตอรี่นั้นมีโรงงานอยู่แล้วนะฮะที่ประเทศไทยก็คือ S Volt Energy นั่นเองนะครับตัดความกังวลตรงนั้นไปได้เลย ใครที่อยากจะลองสัมผัสนะฮะขับดูนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ GWM หลาย ๆ รุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Haval H6 Good Cat Tank Tank 500 Tank 300 อะไรก็แล้วแต่โจไลออนเนี่ยไปสัมผัสกันได้เลยครับที่ตัวแทนโชว์รูมจำหน่ายของ GWM ทั่วประเทศเลยนะฮะก็นี่แหละครับ ถือว่า Ora Good Cat นั้นเนี่ยเป็นรถที่ถึงแม้จะผ่านกาลเวลามาแล้วนะ3ปีด้วยกันนะครับมาถึงปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ทุกวันนี้เรายังเห็นวิ่งอยู่บนท้องถนนอยู่เลยนะครับแล้วก็ยังเห็นมีรถป้ายแดงวิ่งอยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ถือว่าเป็นแฟชั่นไอคอนบนท้องถนนเลยนะฮะมันโดดเด่นซะเหลือเกิน มี character เป็นของตัวเอง เด่นชัดเจนมากๆ มีความคลาสสิก มีความดีไซน์ที่มันน่ารักอยู่ในตัวครับ รวมถึงเนี่ยเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยผมถือว่าก็โอเคเลยนะ โดยรวมนั้นถือว่าโอเคเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทางระบบของ YouTube นั้นเปลี่ยนไปมากๆเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ทั้ง AI อัลกอริทึมอะไรต่างๆ ไม่ค่อยนำส่งแล้วนะสำหรับคลิปวิดีโอนะฮะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ